ป้ายคู่ นางสาวปาริฉัตร ศรีหอม นายธีรวัฒน์ ธรรมคันธี ป้ายพญาศรี นางสาวธนพร เต็กตระกูล นางพญาศรี นางสาวจามิกร หวดชัย พานพุ่ม นางสาวอินทิรา พิมพ์โสดา นายณัฐวุฒิ บ่อแตน พระบรมฉายาลักษณ์ นายณรงค์ชัย ชัยบุตรดา นางสาวสุภาพิช ชาวดอน
เพิ่นว่าจะให้นักกีฬาอาวุโสใส่ชุดอเวนเจอร์
เพิ่นบอกแล้ว
เพราะว่าสีแดง
เพิ่นบอกแล้ว
เอาสีอะไรคะ
ใส่ไม่ได้
คะ
ใส่ไม่ได้
เอาเหรอคะ
เบิ่งในมีแต่ผู้ใหญ่
ตามมาด้วยพญาศรีนะคะ
ดูงานพร้อมเด้ หันมายิ้มพร้อมเด้
พญาศรีนะคะ นางสาวธนพร เต็กตระกูลค่ะ ตามมาด้วยชุดเทิดพระเกียรตินะคะ
ยิ้มหน่อยค่ะ
ตามมาด้วยขบวนแฟนซีป้องกันยาเสพติดค่ะ ตามมาด้วยขบวนของนักกีฬาสีแดงค่ะ ซึ่งปีนี้นะคะ นักกีฬาของเราก็มีความเตรียมพร้อมกันมากๆ นะคะ
และขอยินดีต้อนรับขบวนสีชม